วันนี้ก็กินแก้วโอฮาน่า อี พี ที่สามนะครับ แล้วผมจะได้แก้วไว้รอบนี้ ดูเมนูที่ผมจะเลือกวันนี้นะครับ ผมจะเลือก อันที่เดือดที่สุดครับ ใจถึงกดได้ ผมเลือกอันนี้
ต้องการวัดดวงไหน เลือกได้เลยนะครับ
อย่ากดไปเลยเดี๋ยวแม่งไม่ให้หลอด สุขิตจะเป็นไง ผมเลือกสุขิตเลยนะ เลือกคนไหนดีวะ ซาบอนนะ ผู้โชคดีแต่วันนี้โชคดีแล้วลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฝาหรือหลอด
ผมสั่งแบบสุขิตนะครับผม ไม่รู้จะแดกได้ไหม แล้วมันเป็นกาแฟด้วย ดูความบ้าของผมไปนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ดื่มแก้วออกตรงๆ
นะครับ เรามากินกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง กินกัน เจ้า ไอ้เหี้ยสุขิตโคตรเหี้ยเลย โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้พระเจ้า เอ้า สุขิตนะครับ โอ้ย หวานบาดใจ ไม่น่าสั่งสุขิตเลย หยุดไม่